เกิดอะไรขึ้น ชาวเน็ตทวิตรัวๆ หลังค่ายใหญ่ลูกหนังศีตลาประกาศยุบ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนที่แล้วหลังมีข่าวว่าค่ายเพลงเกาหลีกำลังจะเปิดตัวไฮคีศิลปินใหม่ของค่าย GLG GrandLineGroup ที่ประกอบด้วยสมาชิกสาวไทยอย่างSITALA หรือลูกหนังศีตลาวงกระจ่าง ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของเตอร์ศรัณยูวงกระจ่างนั่นเอง และเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม หกสิบสี่ ที่ผ่านมานั้น YouTube ของค่ายต้นสังกัดอย่าง GLG ได้ปล่อยคลิปเต้นของทั้งสี่สาวออกมา มีความยาวประมาณ หนึ่งจุดสามสอง นาที ซึ่งยอดการเข้าชมในตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามร้อยแปดสิบเอ็ด วิว และคอมเมนต์ของแฟนคลับว่าจะสนับสนุนเพียงแค่ สาม คนเท่านั้น ล่าสุดใน Twitter เกิดกระแสอีกครั้ง เมื่อชาวเน็ตทราบว่าค่ายใหญ่ที่คอยดูแล GLG Entertainment ได้ยุบค่ายลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ความคิดเห็นชาวเน็ตบางส่วน สรุปวงลูกหนังเขาจะยุบด้วยหรือเปล่าค่ายใหญ่ล้มค่ายเล็กน่าจะไปยาก แต่ถึงอยู่ก็คิดในเกาแน่ วงเขาเดย์ห้า มกราคมใช่ปะ แต่ สาม มกรา เค อี พี วัน อาร์ Day มี Girl on Top ด้วย เอาอะไรไปสู้ละสูฐานทัพเคป๊อปเทหมดละ อ้าว ค่ายแม่ของค่ายชีลูกหนังประกาศยุบค่ายแล้วอะแล้วค่ายลูกจะรอดหรอ ว้าวซ่ายุบยุบไปเถอะ แค่ความคิดประธานค่ายก็ไปไม่รอดแล้ว ค่ายใหญ่ชีลูกหนังยุบแบบคิด เพราะประธานค่ายแย่จริง แต่วงชีจะเดมกรานี้ แล้วยังไม่ทันบูม ค่ายใหญ่คิดไปแล้ว แล้วค่ายเล็กจะรอดเลยวะน่ะ มันก็ต้องมีผลตามมาป่ะฮ่าฮ่าค่ายลูกหนังยังไม่ยุบป่ะ แต่ค่ายที่เป็นแม่ของค่ายลูกหนังอีกทียุบอะแต่มันก็คงส่งผลกับค่ายบ้างแหละป่ะ ไม่รู้เหมือนกัน หากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ